ถอนหนึ่งหมื่น
ไอ้
ค่ะพี่ว่าไม่เคยถอนเยอะขนาดนี้เลย
เอา
มาถอนหนึ่งหมื่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเลือกบัญชีธนาคารก่อนพี่แก้วตื่นเต้นอาจจะพูดแบบติดติดขัดๆนิดนึงนะ
เอาเลยเอาเลย
ถอนหนึ่งหมื่นนะคะทุกคนอ่าแล้วก็กดถอนตรงนี้ค่ะนี่แล้วก็ยอดจะเข้าประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะนี่บัตรสลิปมาสวยมากเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นเนี่ยหนูชื่อน้องนุ้ยนะคะตอนนี้ก็อายุ สิบเก้า ปีค่ะพี่คือก่อนหน้านี้ทำงานพาร์ทไทม์มาค่ะพี่เลิกเรียนมาก็ต้องไปทำงานจริงๆค่ะพี่เห็นไหมคะเลิกเรียนมาสี่โมงเย็นก็ต้องไปทำงานทีนี้ค่ะพี่ก็เลยอยากมาหางานออนไลน์ทำเพราะว่างานพาร์ทไทม์ที่เราทำอยู่ค่ะพี่คือมันเหนื่อยมากๆบางวันเลิกสามสี่ทุ่มเลิกเรียนมาสี่โมงเย็นใช่ไหมคะพี่ก็ต้องไปทำงานอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปทำงานอีกค่ะพี่แต่ว่าอยากมาหางานออนไลน์ทำอยากอะไรหาอะไรทำที่มันได้เยอะๆอะพี่ก็เลยแบบมาเจอแอป Droprich ในใน TikTok นี่เลยค่ะพี่นี่ทุกคนเดี๋ยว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 เข้าแล้วพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เบิ่งดู มาเบิ่งดู
นี่ เก้าพันกว่าบาท
ไอ้เหี้ยมา
ค่ะไปถอนกำไรมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปซื้อทองมาค่ะพี่อุ้ยดีใจมากไม่เคยใส่ทองเลยค่ะพี่ตอนแรกไม่คิดว่าจะทำได้มาเจอใน Droprich เนี่ยเข้ามาเรียนรู้แล้วก็แบบว่าเขามีระบบช่วยขายหนูก็เลยแบบอุ้ยตัดสินใจมาทำค่ะพี่